ไปไหม เราแมนไปทางนี้ เก่งนักนะ ต้นนัก ตายจมตาย ไหวไหมเป็นหมาแบบได้ว่ายน้ำไม่รู้เรื่อง
อยากมาหาอยากเห็นนะ
ไป ไปทางนู้น อีเทศนี้เลยอีเทศพยายามถือว่ายน้ำ มันนะ ทีนี้ ไปใครช่วยมึงได้ไหมอ๋อยช่วยไม่ได้หรอก
มาแล้วมาแล้วมาพิษมาเร็ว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  เร็ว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 
มันหมูจัก
มา
ลอยตัวฝึกมันลอยตัวกัน
มา
ต้องลอยตัว
อย่าขึ้นจากว่าเดี๋ยวนี้
ลอยตัวจ้ะลอยตัว ลอยตัวไม่เป็น ขาหลังต้องดีด้วยนะแม่ปล่อยใหม่อ่ะไป ช่วยตัวเอง ก็เป็นไม่ต้องช่วยยก เนี่ยเห็นไหมเวลาช่วยยกอย่างนี้มันก็โอเคมันก็ไปเร็วเห็นไหม ฝึกไหมเนี่ยต้องช่วยจับหาง